กล้าคือผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ล้มเหลวในแทบทุกด้านของชีวิต งานที่ไม่มีความมั่นคง อนาคตไม่ชัดเจน ทุกวันที่ตื่นขึ้นมา เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินหลงทาง กลางคืนของกล้าคือช่วงเวลาที่เงียบงันที่สุด เขานั่งอยู่กับโทรศัพท์เครื่องเดิม เลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆ ดูชีวิตของคนอื่นที่ดูดีกว่าเขาเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่ามกลางโพสต์ ข่าว และโฆษณามากมาย สายตาของกล้าหยุดอยู่ที่ข้อความหนึ่ง เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ มันเป็นแค่ประกาศบนโลกออนไลน์ แต่สำหรับกล้า มันเหมือนแสงเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาในหัวใจที่มืดมน เขาไม่ได้อยากเป็นวีรบุรุษ เขาแค่อยากมีจุดยืนในชีวิต อยากมีวินัย อยากมีหน้าที่ และอยากพิสูจน์ว่าตัวเองยังมีค่า คืนวันนั้น กล้านั่งมองหน้าจออยู่นาน ก่อนจะตัดสินใจกดปุ่มสมัคร การกดปุ่มเพียงครั้งเดียว อาจไม่เปลี่ยนชีวิตในทันที แต่มันคือก้าวแรกของการไม่หนีปัญหาอีกต่อไป และนี่ยังไม่ใช่บทสรุปของกล้า เพราะหลังจากแสงสว่างบนหน้าจอวันนั้น เส้นทางชีวิตที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ติดตามเรื่องราวของกล้าต่อไปใน EP หน้า เมื่อบททดสอบที่แท้จริงกำลังรอเขาอยู่